สบายสบายอะจอยวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาเรื่องการขจัดไขมันนะคะ,ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการขจัดไขมันให้ถึงลึกถึงระดับเซลล์นะคะซึ่งการวิจัยนี้เป็นการยอมรับแล้วทั่วโลกเลยนะคะทั้งในและต่างประเทศเนี่โ้โหสุดๆเลยแต่เราคงจะตอบคาถามนี้ไม่ดีเท่ากับาศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราผู้เชี่ยวชาญด,ด้านการดูแลรูปร่างค่ะสวัสดีค่ะ,คะสวัสดีครับ รตเตอร์อคร่ะต้องขอถามก่อนเลยค่ะว่าเอกไขมันในร่างกายของเราเนี่ยทำไมมันถึงได้เข้าง่ายออกยากเหลือเกินะคะคำตอบง่ายๆครับเรารับประทานอาหารมากแล้วก็เผาผลาญไขมันช้า<อ>นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือทาให้มันเผาผลาญให้มันเร็วขึ้นเราในงานวิจัยของเราทําง่ายๆอย่างนี้นะครับเรานําเอาพืชที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยที่เรารู้ว่าสามารถเผาผลาญไขมันเนี่ยมาสกัดเอาเฉพาะส่วนยอดแล้วก็ผสมกันในลักษณะสมดุลใส่เข้าไปในครีม แล้วก็ใช้ทาบริเวณที่เราต้องการลดไขมันส่วนเกินนะครับประสิทธิภาพของครีมเนี่ยจะซึมเข้าไปที่ชั้นต่างๆของผิวหนังนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับเมื่อเราสามารถเผาผลาญไขมันจากเซลล์ให้กลายเป็นพลังงานเซลล์ก็จะกระชับนะครับเพราะนั้นชั้นของไขมันก็จะบางลงก็ทําให้เราผอมเปียวได้ในขณะเดียวกันไขมันที่เผาเป็นพลังงานก็ให้พลังงานกับร่างกายเราเลยที่ใช้เราก็ใช้อาหารน้อยลง ต่อไปเรื่อยๆเราว่ารับปาระหน้าที่ลงแล้ว้ำหนักของเราก็จะลงด้วยด้านมวลหนักไขมันที่หายไปนะครับก็คือหลักการที่อธิบายแล้วฟังง่ายมากเลยนะทีนี้พูดอย่างนี้เราก็อาจจะไม่เชื่อสถาบันเดิมสแกนของฝรั่งเศสทดสอบผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเวลา4สัปดาห์นะครับทาวันละ2ครั้งและนี่คือผลเฉลยที่ก็ออกมาในบรรดาจำนวนอาสาสมัคร40คนลดตามส่วนต่างๆอย่างนี้นะครับนะฮะสองนิ้ว3นิ้ว เกืบเกือบสีนิ้วนะคะในเทีนี้ในการวิจัยของเราที่ตีพิมพ์ผลงานไปแล้วเผยแพร่ไปแล้วไปทั่วโลกนะครับนี่คือผลการใช้ในระยะคือใช้5ครั้งนวดวันละ1ชั่วโมงนะครับอันนี้ลดไป8นิ้วนะฮะในเวลาสิบสองวัน แล้วได้ข่าวว่ามีการนําหลักการที่มาประกวดกันด้วยเหรอคะประสิทธิภาพตรงนี้ฮะเขาก็เอาเขาก็เอาเครีมไปประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราเป็นหนึปี20เตียงเขาแข่งขันกันนะครับญี่ปุ่นทั้งนั้นนะฮะมีผมไปไปบรรยายแล้วแจกรางวัลน,นะฮะ ภายใน40นาทีครับลดลดไป8เซนนะครับก็มีการแข่งขันในระดับนานาชาติผู่จัดจำหน่ายของเราทั่วโลกตอนนี้มาแค่8ประเทศจริงๆเรามีอยู่24ประเทศแล้วก็มาแข่งขันกันนะฮะแล้วก็ภายในิศไปนที่1ประเทศไทยแน่นอนที่ญี่ปุ่นอันดับ3นะครับประสิทธิภาพของครีมไม่ใช่เรื่องของการดูดเราออกไปเอาตลาดทั่วโลกนะครับนี่คือที่ลอสแองเจลิส ภายใน1ชั่วโมงครับนี่คือส่วนที่รถไปเป็นเซนตนะครับที่เยอรมันครับที่ก็ไปมาทั่วเลยนะที่เยอรมันฮะภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ที่อิตาลีที่งานเครื่องซำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่คือผลสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมอยากเรียนว่าในการทดสอบที่เดิมสแกนนี่นะครับที่เดิมสแกนก็พบว่าจากการตรวจเลือดก่อนและหลัง ก็ไม่มีผู้ใดเลยที่แสดงว่ามีอาการข้างเคียงแล้วก็บริเวณที่ทาเป็นเวลาสีสัปดาห์ต่อเนื่องกันไม่มีอาการระคายเคืองแต่อย่างใดเพราะนั้นสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยจากสารสกรัดธรรมชาติของไทยเนี่ยสามารถที่จะใช้รดการบั้สทวนเกินได้อย่างปลอดภัยที่สุดแล้วแล้วผลการศึกษ,ษาวิจัยนี่ค้นคว้าเป็นยังไงบ้างะคะครับนี่มาดูว่ามันลดลงไปไหมเอวของคนที่ไม่ค่อยสวย ข้างล่างจะมีไขมันนะครเป็นเซลล์ไขมันจับกันอยู่จับกันเป็นก้อนนะเพราะฉะนั้นจะมีของเหลวถูกแคบไว้ถูกกักไว้ซลิมแซฟของเราจะซึมเข้าไปได้เด็วมากนะด้วยคุณสมบัติของครีมซึมเข้าไปแล้วก็ทำงานแล้วก็เริ่มเผาผลาญไขมันแต่ถ้ามีการนวดลูกขาวๆคือเซลล์ไขมันเนี่ยจะแยกออกจากกันนะนะแล้วก็ของเหลวก็จะถูก ฝักออกจากบริเวณนั้นด้วยขณะนี้เซลล์มันแยกออกจากกันแล้วนะครับก็หมายความว่าพื้นที่ผิวของเซลล์ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยถูกไหมครับไม่มีอะไรมากันไม่มีอะไรมาฝักไว้เพราะฉะนั้นสลิมเซลล์ของเราก็จะซึมเข้าไปอย่างรวดเร็วได้หลายเท่าตัวคือเข้าทุกทิศทางเองซึมเข้าไปแล้วก็ทางานซึมเข้าไปเร็วมากแล้วก็ทางานซึมเข้าไปนะฮะก็ะทำงานเพราะนั้นขนาดเดียวกันเนี่ย ของเหลวบริเวณนี้ถูกนําออกไปนะเราดูบริเวณหนึ่งกลมๆตรงเนี้ยถ้าหากมีของเหลวไหลออกไปแล้วมาได้เกิดขึ้นเซลลก็หากันระชับกันนะครับเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆของเหลวหลุดไป่างบริเวณนะั้นเอวฟักแฝกลับมาทันทีแต่ผลอันนี้คือผลชั่วคราว สองชั่วโมงสามชั่วโมงจะตามมาอย่างเดียน,นี่คือการเล่นกนนี่คือการเล่น,นคนครีมทั่วโลกที่บอกว่าสามารถลดไขมันส่วนเกินได้เป็นการลดน้ำเท่านั้นเองถ้าหากว่าเราหยุดแค่นี้เราก็เหมือนเข้ากับหลอกชาวบา้านเหมือนกับคนอื่นๆด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์เราไม่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้ว่าเราสามารถลดไขมันส่วนเกินในเซลล์ได้พ้นจอบเข้าไปในเซลล์ครับ จอดเข้าไปในเซลล์เข้าไปดูในเซลล์เราก็จะรู้ว่าเรามีนิวเคลียสอยู่แล้วก็มีก้อนไขมันผลอ้วนเป็นก้อนไขมันตรงนีม้มากไมโทคอนเดรียนี่คือเตาเผาเตาเผาอาหารของเรานั่นเองลุกโชดช่วงชัชวานอยู่ตลอดเวลามีไฟลุกโช,ชนช่วงชัาวรนตลอดลอะไรเข้าไปก็แทบหายแทบหายกลายเป็นน้ำกลายเป็นคาร์โบไฮเดกลายเป็นพลังงานนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อะไรเผาเร็วเผาช้ามันก็อ,อยู่ว่าอะไรถูกพาเข้าไปในในตัวกอนเรียมากกว่าเร็วกว่าซึมได้เร็วก็เผาได้เร็วนะครับสลิมเซฟของเราพอเข้าไปในเซลล์ปั๊บมันจะทําให้ก้อนไขมันนี้แตกเป็นก้อนเล็กๆ <c oughs> แล้วก็อออยู่รอบๆไมโทคอนเดรียรอบเตาเผาตรงเนี้นะครับพร้อมที่จะถูกซึมเข้าไปแล้วก็กลายเป็นพลังงานแต่ยังทําอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ถนัดนักทาได้ไม่ถนัดนักสิ่งที่จะทําได้เร็วกว่าคือแป้งแป้งจะถูกโยนเข้าไปในมโดรคอนเดรียเร็วกว่าไขามันไขมันยังออยู่ตัวในเซลล์นี่แหละเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยแป้งถูกเผาบ่อยให้กลายเป็นพลังงานไขมันเสร็จเก็บสะสมไว้แต่ถ้ามีสลิมเซตจะทําให้การดูดซึมของไขมันเข้าไปในมโดรคอนเดรียนเนี่ยเร็วมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ซึมเข้าไปจะสลิมเซฟเนี่ยจะให้ไขมันไขมันขี่หลังนะไขมันขี่หลังเข้าไปในไมโทคอนเดรียโยนเข้าไปในเตาแล้วก็ตัวเองก็กลับมารับใหม่โยนเข้าไปใหม่นนะขอให้นึกภาพว่าเป็นการแข่งขันระหว่างโมเลกุลของแป้งและโมเลกุลของไขมันถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่ถ้าไม่มีมาสลิมเซฟอยู่แป้งเข้าไปในไมโทคอนเดรียได้เร็วขึ้นกลายเป็นพลังงาน ไขมันก็นั่งแห้วอยู่ข้างนอกนะไม่มีการเผาผลาญมันก็ออมมันก็อกออยู่นะคราวนี้มีสลิมเซฟสลิมเซฟก็จับไขมันขี่หลังแล้วก็ไปส่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสลิมเซฟเมื่อขี่มากย่อมจะวิ่งเร็วกว่าไขามันเร็วกว่าแป้งนะครับและนั่นเองก็เป็นสาเหตุที่เรามีก mm hmm. ารเผาผลาญไขมันเดิมทีครับเซลล์นี่แต่งด้วยไขมันนะเซลลด้วยไขมัน คราวนี้เมื่อไขมันถูกเผาผลาญมันก็จะเริ่มกระชับนะครับเริ่มกระชับชั้นไขมันคือปับป๊บปั๊บัเริ่มลดล,นนนนลงนะครับเริ่มกระชับเราก็ได้เอวที่เราปรารถนานะครับผลการศึกษานี่คืออันนี้คือกลุ่มคนที่ใช้จริงๆนะครับจะเห็นว่าถ้าระยะยาวมีการออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ย จะชัดเจนมากนะนี่ชัดเจนจริงๆนะครับดูสิค่ะแล้วแบบนี้สารสกัดมันทํามาจากอะไรคะมันถึงได้ให้ผลแบบนี้ธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาตินะครับก็จากส้มแข็งซึ่งเราสกัดเอาสารที่มันขายเครื่องออกไปเอาเฉพาะสารที่สามารถรคาเอาผ่านไขมันนะครับแล้วก็ผสมกับสารธรรมชาติอื่นๆที่จะช่วยเสริมสร้าง ความชุ่มชื้นและความยืดหยุ่นอของบริเวณผิวหนังที่เราทาซึ่งโดยรายชื่อสารสกัดก็น่าจะคุ้นๆน,นะะเหมือนกัน<ช>สมุนไพรค่ะไม่ใบบโบบกกมคกรูยขิงแล้วก็พริกนะฮะเป็นไทหลาย แต่ววันนี้นะคะเราก็มีคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะซึ่งก็มีปัญหาเรื่องนี้มาร่วมพูดคุยกันเหมือนกันนะคะคุณก้อยณฤุมลพงสุภาพค่ะสวัสดีค่ะสวัคดีค่ะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีปัญหาเรื่องรูปร่างโดดนี้ใส่ชุดขาวมายืนยันเลยว่าผอมมากก็นิดนึงนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนก็มีปัญหาเหมือนกันค่ะที่คุณจาก็เคยเห็นใช่ไหมคะคือเป็นคนก็ตัวใหญ่อะค่ะปกติก็เป็นคนตัวใหญ่แต่ว่าพอมีน้องปุ๊บเนี่ยก็ คือใหญ่ขึ้น75กิโลจาก50เป็น75ค่แล้วพอน้องออกไปปุ๊บออกไปแค่5โลเอง<ม>ทีเ่เหลือละค่ที่เหลือก็อยู่กับเราสิคะโอ้โหมาหมดเลยนะคะานะ ต้นแขนต้นขาหน้าท้องสะโพกนี่คือมาหมดเลยเอวนี่จาก25นี่ก็เป็น30เลยบเลยแล้วก็ทำยังไงอะคะปกติก็อาจจะโครงใหญ่นิดนึงแล้วพออยางทอดน้องตอนนี้คือผอมมากแต่ว่าตอนนี่ะก็นี่รูปนี่เลยอนุญาตนะคะเทียบกับตัวจริงค่ะตอนี้ก็หมดปัญหาแล้วค่ะเพราะว่านี่ระคะมาเจอกับอาจารย์นะคะก็เจอสูตรนี้เป็นสูตรแบบ all in one เลยก็คือจริงๆเนี่ยแอบติดตามข่าวนิดนึงว่าแบบเออมีการประกวดการลดเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะบบว่า1ชั่วโมงเนี่ยสามารถลดไปได้เกือบ3นิ้ว อโอ้ยแล้วคนที่ได้นี่ร้องไห้น้ำตาไหล,ไหลแล้วก็เฮ้ยจริงเหรอเราก็เลยลองใช้ดูปรากฏว่าโอ้ได้ผลจริงๆค่ะก็เลยใช้เรื่อยมาเลยโอ้อออแล้นานี่ค่ะ่าจะเห็นผลสำหรับตัวเองก็ก็ประมาณเนี้ยก็ลดมาเรื่อยๆเลยนะคะจริงๆแล้วครั้งแรกเนี่ยก็เห็นผลเลยเพราะว่าใช้การนวดด้วยใช่ใช้การนวดวแล้วก็วครั้งแรกที่ก็ใช้เนี่ยรู้สึกเลยเพราะว่ามันจะซึมเร็วไม่เหนียวเหนอหนะแล้วคือแบบเราท๊บ เราก็สามารถไปส่งลูกหรือไปทําภารกิจอย่างอื่นได้เลยอ,อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใช้ไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยรู้สึกเลยว่าที่มันเวลาเราใช้ครั้งแรกม,มันจะตึงๆใช่ไหมคะมันก็จะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยสัดส่วนเราเนี่ยกระชับขึ้นและเอวเราเนี่ยนะคะจะ ส0เนี่ยก็เหลือย25เลยคื้วิธีการใช้ก็ง่ายงยเหมือนทาครีมปกติใช่ก็เหมือนทาครีมปกติเป็นการบำรุงผิวไปด้วยแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนใช้ค่ะเพราะว่าเพื่อนเขาบอกเออเนี่ยจะไปงานเอ๊ะทำไงกินยาอะไรดีเลยเขาก้ก็เลยแนะนำว่าเออลองลองทาครีมตัวนี้ดูนะคะใช่เพราะว่าสองสามวันนะคะก็เอวเนี่ยเขาก็นวดแบบแต่ใช้อย่างโหดเลยคะแบบว่าขึ้นหัดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอย่าไปงกอะไรเงี้ยใช้เร็วๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าทาไปแล้วก็ลดไปเลยเกือบสามนิ้วเอาอย่าง บ้านดีกว่าว่าถ้าอยากรู้เนี่ต้องโทรไปที่ไหนคะตอนนี้นะคะวันนี้ก็เปิดตัวสุดใหม่ล่าสุดนะคะเป็นสูตรเข้มข้นเนี่ยเห็นผลเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าเดิมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเชิญทั้งสองท่านขอบเลยค่ะขค่ะวันนี้เราไปรับโชคสบายๆกันค่ะ